รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลลีเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา วันหยุดวันนี้เราจะเปลี่ยนความคิดของเมืองชายหาดที่อาจดูธรรมดาในสายตาใครหลายคนเพื่อพาไปพบกับมุมที่มีสีสันเป็นการรวมเอาของดีสีจังหวัดภาคตะวันออกมารวมไว้ที่นี่กับงานเทศกาลสีสันตะวันออกครับ สวัสดีครับทุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ริมชายหาดจอมเทียนพัทยาครับอยู่บิ๊กอีเวนต์ใหญ่เลยฮะสี่แสนวันออกครับที่รวมของดีๆของสี่จังหวัดภาคันวันออกไว้ที่นี่ครับตอนนี้ควนขับพาเรดชทางจะมาครับเดี๋ยวรอชมเลยครับ มีการแข่งขันรายการด้วยโอ้ต้องไปอยู่นะครับนี่คือรายการดีลาคอนนดีนะครับ oh. และนี่คือแขกคนพิเศษของเราวันนี้ครับที่จะมาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ในนีลา,าแบบของเธอคุณหมิงอรินมาศ เรามาดูกันครับว่าวันนี้เราจะพาคนอื่นไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างแต่ที่สําคัญเราจะพาเธอไปเที่ยวชมบรรยากาศงานเทศกาลสีสันตะวันออกที่น่าตื่นตาตื่นใจห้ามพลาดเด็ดขาดสําหรับลีลาฮอลิเดสวันนี้ครับ สนุกมากเลยค่ะเพราะว่าไม่รู้เลยว่าตไปจะได้มามีส่วนร่วมในพาเลยด้วยนั่งรถโบราณเพราะว่าอยู่ต้นขบวนเลยค่ะแล้วก็เห็นรถที่นั่งเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนี่ไหมครับสำหรับคุผก่การท่าเรือดมาดีเลยนะให้กับท่านที่ดูคนเนี่ยซื้ห้งพกหนึ 也别看。 ราอยู่ในงานสีสันในวันออกครั้งที่6กผู้ชมครับเราอยู่ครั้งที่6แล้วนะฮะในลูกชายหาดจอมเทียนจะพาน้องหนิงเดินชมเท<อ>ี่ยวนะคะรับชมเที่ยวงานสวยๆข้างหลังแล้วก็คนพานเต็มเลยวันนี้ค่ะเต้นไหมชอบมากเพราะว่าจริงๆแล้วมาแต่ตอนกลางวันเห็นร้านค้าเยอะมากนะคะหเห็นบอกว่ารวมกันสีจังหวัดเลยใช่ไหมคะที่มาเปิดสี่จังหวัดมี สุนบุรีระยองจันทบุรีและก่นมเยอะมากเลยถ้าใครพลาดงานนี้มนึงต้องขอบอกพลาดจริงๆนะใช่ไหมจะพาคนสวยไปเดินตลาดได้เลยไปเลยดีกว่าค่ะอยู่แล้วค่ะ หลัก6ปีที่ผ่านมามีอะไรแตกต่างกันบ้างไหมคะปีนี้เป็นปีพิเศษเห็นด้านท้ายนี่เรามีโคมไฟเป็นแรกรใช่ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเป็นรูปรูปต่างๆเยอะมากเลยนี่เราเรามีส่งจากทุกป,ประเทศมาเลย<า>นะครับจากทุกภถาบันเลยอ๋อนน่งน<บ>นี้คือแข่งกันเหรอคะ ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันทําให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินโดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อนกินไม่ใช่แค่อิ่มเที่ยวไม่ใช่แค่ถึงทุกสิ่งอยู่ที่การเลือกผมเลือกมาตลอดชีวิตวันนี้ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ พราะโลกใบนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ <Wonderful life. S 1> แต่มีอะไรให้คุณค้นหาได้อีกมากมาย <Wonderful life. S 1> พบประสบการณ์แปลกใหม่ในทุกเส้นทาง oh, กับเรา Image คุณ Image Holiday 02-661-8081แล้วคุณจะรักเรา อะไรครับพ่อโตขนแล้วค่ะพ่อไปเที่ยวมอกค่ะจพาพ่อไปเที่ยวประเทศไหนเหรอย เพราะครับเพราะสิ่งที่ต้องการอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆอีลิทฮอลิเดยดูแลกันและกันโทร026619399อาชีพคนทำมกกาซีนอย่างผมทำให้ผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปรอบโลกได้พบได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายผมเลือกที่จะดีไซน์ชีวิตตัวเองเลือกที่จะทำ ลองทำสิ่งใหม่ๆให้กับลีลาของชีวิตลีลาวด,ดีฮอลิเดย์ทำให้ลีลาการใช้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความสุขเลือกชายรนิยมบนโลกกว้างกับลีลาวด,ดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ